ความเดิมแมปที่แล้วอีอี
เดี๋ยวอะไรอะหมาโดสเหรอสวัสดีโดส แล้วเอาโดสทำไมเดี๋ยวโดส สวัสดี โอ เอ็ม จี Confuse Much Security โอ้น่ารัก กระโดดตามได้ด้วย โอเคดีมากตามเจ้าของมานะ อุ๊ยเดี๋ยวโดน โอ้ my goodness โอ้ เจ๋งมากเลยหมาน้อยจ้าให้นายใส่แว่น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 มันลอยนะเลยเนี่ยเธอจ๋า
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค เอานะครับสวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Natural Disaster หรือว่าเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติหรือว่าธรรมชาติลงโทษนั่นเองนะครับผมก็แบบนี้จะเป็น map ที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเหมือนภัยต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะผมโดยที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มมาแล้วโอเคเราจะต้อง มันจะมีเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นนะผมที่เห็นว่ามีบอกว่าไฟจะเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นนะผมให้ ออกห่างจากไฟแล้วก็ดูดีๆว่ามีไฟไหม้ขึ้นที่ไหนกันแน่เมื่อไหร่กันแน่นะต้องหลบหนีจากจุดนั้นให้ได้นะผมก็จะมีบางคนที่นั่งชิวๆนะผมนั่งมองสิ <laughs> ชิวมาก <laughs> ก็ระหว่างที่รอให้ไฟไหม้หรือว่ารอให้เกิดเหตุการณ์ธรรมชาติต่างๆนานาแล้วก็ลองพยายามคิดแล้วคาดเดาว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็เป็น first play ผมไม่เคยดูใครเล่นมาก่อนเพราะฉะนั้นอุ้ยนี่เริ่มแล้วเริ่มไฟไหม้แล้วครับผมไฟไหม้แท้งน้ำนี้ผมไม่รู้ว่าข้างบนจะรอดป่ะนะแต่ดูสภาพแล้วมันน่าจะค่อยๆลามขึ้นไป ข้างบนไม่น่ารอดนะเธอจ๋าโอเคแล้วก็รู้สึกว่าไฟจะค่อยๆกระจายตัวไปเรื่อยๆรอบๆนะผมก็ต้องออกห่างจากจุดศูนย์กลางที่ไฟไหม้มันไม่น่ารอดแล้ว โอเคลาก่อนมีคนโดดมาแล้ว ลาก่อนแท้งน้ำโอ้โห โอเคมันค่อยๆลามเข้ามาเรื่อยๆนะเราต้องหาโอกาสหนีแล้วผมว่าต้องออกห่างจากจุดนี้ไปได้อุ้ย อลังมากโอ้โหแม่เจ้าก็พยายามไต่หาจุดที่น่าจะรอดไปได้แล้วก็หนีไปเรื่อยๆนะผมจนกระทั่งหมดรอบนึงผมไม่แน่ใจว่าต้องรอจนกระทั่งเมื่อไหร่จะต้องไหม้หมดทั้งแมปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ถอยออกห่างดีกว่าออกมุมโอ๊ยรู้สึกตกที่สูงแล้วก็มี damage นะครับผมต้องอย่าตกที่สูงเยอะด้วย โหดเกมนี้โหดผมไหม้กันหมดแล้วไหม้กันเละแล้วเนี่ย โอ้ my god ช่วยด้วยโอ้โอ้ คุณผู้หญิงได้บอกช่วยเราด้วยนะคุณจะอุ๊ยมีมีอะไรโอ้สวัสดีไดโนเสาร์จากนั่นพินสโตนปะคุณคุณเคยเห็นที่ไหนมาก่อนน่าใช่นะพินสโตนโอเคจับมือไปแล้วไปด้วยกันนะเราจะยืนชมวิวอยู่ตรงนี้แล้วก็ <laughs> รอดเฉย โอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างด่านแรกที่เข้าเกมมาก็เล่นๆเลย นะครับผมยืนอยู่นิ่งๆมาก็ warp เข้าเกมแล้วก็เปิดคลิปอย่างที่เห็นนะครับผมมีขึ้น อ่าได้ award ได้อะไรด้านขวาล่างด้วยนะโอเคนี่ก็เป็นรอบแรกของผมนะก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับโศกนาฏกรรมมหันตภัยร้ายอะไรต่อไปบ้างนะครับอันนี้ก็คือผู้ที่เป็นผู้ร่วมเข้าชมที่จะเกิดขึ้นต่อไปโอเคแผนที่ต่อไป Rakish Refinery เหรอมันคืออะไรวะไม่แน่ใจนะครับผม โอเคมาแล้วเกมนี้ก็จะสุ่มเป็นด่านใหม่เรื่อยๆแล้วก็เป็น map ใหม่ไม่รู้ที่นี่คืออะไรกันแน่นะแล้วก็สุ่มมหันตภัยใหม่เรื่อยๆนะเราจะไม่รู้ว่าเกิดมหันตภัยอะไรขึ้นนะในช่วงแรกๆก็ต้องสังเกตรอบๆมั้งแล้วก็รอดูมันจะประกาศเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราก็พยายามคิดว่าตรงไหนน่าจะปลอดภัยแล้วก็เดินไปก่อนในช่วงแรกๆประมาณครึ่งนาทีแรกที่มันจะปล่อยแล้วก็มีข้อความขึ้นนะผมว่าผมต้องอยู่กลางๆไว้เป็นหลักนะคือไม่สูงมากไม่ต่ำมากเพื่อจะได้ย้ายที่ทันอะไรอย่างนี้นะผมมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนภัยร้ายครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราและผมเพื่อนต่างนานาที่ร่วมเล่นเกมนี้กันเอาจริงสังเกตจากท้องฟ้ารู้สึกเมื่อกี้มีเมฆมานะผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับอากาศแล้วก็ฝนก้อนเมฆพายุอะไรอย่างนี้ นั่น โอ้โหปีศาจหิมะตกโอ้แม่เจ้าหาที่กำบังปลอดภัยที่อุ่นๆนะครับผมโอเคเข้าบ้าน โอเคเรารอดแล้วปะ ไม่รู้นะครับผมแต่แค่นี้มันง่ายไปปะ มันจะหนาวปะ ซีกวามโอเคต้องหาที่อุ่นๆด้วยนะผมเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในบล็อกบริเวณที่ <laughs> เริ่มคนเริ่มปิวได้ที่ไม่มีรูช่องว่างหรือว่าที่ที่มีไฟซึ่งไฟไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะแต่บล็อกมันจะเริ่มค่อยกระจายไปเรื่อยๆเดี๋ยวบ้านเริ่มกระจาย <laughs> ชิบหายแล้วมีบ้านอื่นปะเนี่ยมีบ้านอื่นปะ เดี๋ยวนะบ้านอื่นปะ อยู่ที่อื่นปะเนี่ยโอ้นี่นี่นี่โอเคเดี๋ยวนี้นี่นี่โอเคโอเคที่นี่มีที่ซ่อนอยู่โอ้แม่เจ้าเดี๋ยวว่ามันปลอดภัยวะเนี่ย ไม่ค่อยแน่ใจ คนอื่นก็ดูแบบ น่าจะบ้านผมว่าบ้านน่าจะพังนะเพราะว่าเนี่ยจะลมแรงนะ <laughs> แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยปะ ช่องว่างปะโอเคช่องว่างไว้เฮ้ย จะไหวปะวะ หรือไปที่บ้านอีกอีกอีกช่องนึงจะจะมีที่ที่ว่างปะเนี่ย เริ่มพังแล้วว่ะแต่ว่าเราต้องยื้อชีวิตเอาไว้ครับผมยื้อชีวิตเอาไว้ในนี้เราเชื่อว่าเราทำได้ เนาะคุณผู้หญิงอยู่กับเรานะคุณผู้หญิง ใช่ผู้หญิงไหมเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจโอเคโอเคนี่เริ่มปิดปิดกันทะโอ้มันเริ่มไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วไปทางว้าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอไปอีกท่านนึงก่อนโอเคซ่อนตรงนี้นะผมซ่อนตรงนี้ <laughs> ไม่หนาวแล้วหนาวรู้สึกหนาวเหลือเกินท้องฟ้ามืดมิดแขนขาเริ่มเย็นไม่ โหข้างในไงบ้านแต่ดูบ้านไม่ปลอดภัยนะโอเคเรารอดไปอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคได้อีกแต้มหนึ่งนะผมได้สิบสามแต้มโอเคต่อไป Sky Tower หอคอยสู่ท้องฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคมา โอเคน่าจะเป็นหอคอยสูงๆอืมสูงมากซึ่งก็จะมีผมว่ามีคนที่ขึ้นไปข้างบนสูงๆเลยนะแต่ผมจะอยู่กลางๆไว้เข้าไว้เอาล่างๆดีกว่าเพราะอยู่ชั้นสองอะไรอย่างงี้ดีกว่าชั้นสองชั้นสามนะครับผมเนี่ยจะมีคนที่ขึ้นไปข้างบนเลยเหมือนจะวิ่งแข่งกันแล้วก็คนที่อยู่ข้างล่างนิ่งๆรอโอกาสรอดูสถานการณ์ซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าไหนถูกไหนผิดกันแน่นะเพราะว่ามันไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์เหมือนภัยร้ายอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมเราอย่างที่เห็นนะว่าข้างนอกมีคนยืนรออยู่ส่วนหนึ่งเลยอีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปข้างบนไปจนไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับผม แล้วก็รออย่างใจเย็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีคนอยู่แถวๆนี้ด้วยเยอะอยู่นะผมว่าตรงนี้ดีสุดแล้วตรงกลางๆเผื่อเป็นแบบโอกาสหนีได้จะได้หนีได้ทันทีถ้าเกิดเรา เกิดอะไรขึ้นที่ไม่สมควร <laughs> ไม่เหมาะสมไม่ไม่โอเคอะไรอย่างนี้นะครับผมดูที่จะเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล อันนี้ก็ถกกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมแต่ผมเชื่อว่ามันต้องหักมุมแน่ๆเลยผมว่านี่อะไร ภูเขาไฟระเบิด แล้วมันจะระเบิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมว่าอยู่บนสุดก็ไม่โอเคล่างสุดก็ไม่โอเคดีนะมันควรจะอยู่ที่ที่มีกำบังแล้วก็คือมันเห็นข้างนอกมีไอ้ เศษภูเขาไฟระเบิดพุ่งเข้ามาเต็มเลยนะผมข้างนอกไม่ปลอดภัยแน่ๆ ส่วนในตึกก็คิดว่าผมคิดว่านะตึกต้องพังเพราะอุกกาบาตสักลูกกันเรื่อยๆแหละเพราะฉะนั้นอยู่ตรงล่างๆควรน่าจะดีสุดนะผมว่าล่างๆในตึกนะครับผม โอเคแต่ผมคิดว่าควรอยู่ชั้นล่างๆดีสุดแล้วเพราะว่ามันจะมีไอ้พื้นกำบังหลายๆชั้นนะเพราะฉะนั้นลงไปอุ้ยนี่ไงกระจกเริ่มแตกพื้นเริ่มร้าวคุณพระมันเริ่มแตกพื้นเริ่มแตกพื้นเริ่มแตก แต่โอเคเราเราว่าเราอยู่ตรงกลางกลางกลางนี่ก่อนกลางๆไว้เลย ภูเขาไฟตรงนั้นนะครับผมที่เห็นนะมีคนปีนภูเขาไฟด้วยว่ะ แต่เออว่ะถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้ๆระยะที่ภูเขาไฟอยู่ ก็เห็นอันนี้เห็นนะไม่ค่อยตกใกล้ๆภูเขาไฟอ่ะ อ๋อเป็นทริคอย่างหนึ่งนะผมซึ่งไม่ทันแล้วตอนนี้ไปน่าจะโดนโดนกระเด็นใส่แล้วก็แตกแล้วก็ตัวแตกตายแน่ๆเลยอยู่อยู่ดูสถานการณ์ตรงนี้ดีกว่านะแอบส่องคร่าวๆ หลังหลบหลังนี้น่าจะปลอดภัยหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ หอคอยข้างบนเริ่มพังโอเคต้องส่องข้างบนไว้ต้องส่องขึ้นข้างบนมาเผื่อมันจะตกใส่ตัวเราส่องฟ้าข้างบนมาแล้วก็ดูเนี่ยคนอื่นคนที่อยู่นั้นรู้สึกอุ้ย แต่ก็ไม่ไม่ปลอดภัยนะเมื่อกี้มันมีอุกกาบาตก้อนหนึ่งตกข้างหน้าตรงนั้นเลยโอเคแล้วส่องในตึกรอบตึกได้ปะโอเคนี่คือสภาพโดยรวมอุ้ยสภาพโดยรวมนะครับผมส่องออกมาซูมมาได้ได้กับเราอยู่ในมุมกล้องที่เอา มุมกล้องที่ออกมาเห็นข้างนอกได้จะเห็นมุมกล้องรวมๆได้โอเค รอดนะครับผมสามตาติดเป็นไงล่ะโหดปะล่ะ มามามาเราเริ่มตีเกมนี้ <laughs> เราดูซิโศกนาฏกรรมต่อไปจะเป็นอะไรนะผมโอเคท่านวิวบอร์ดตอนนี้คะแนนเราน่าจะพุ่งถึงขั้นในนี้แล้วยังปะ ฮัลโหล ไม่คะแนนเราไม่ขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าคะแนนมันขึ้นเพราะอะไรกันแน่นะผมไม่ขึ้นในนี้แหละคะแนนรวมหรือคะแนนอะไรกันแน่ไม่แน่ใจโอเคจากต่อไปซันนี่แลนด์นะครับผมเป็นฟาร์มโว้ฟาร์มซันนี่พระอาทิตย์นะครับผมโอเคในนี้เป็นแบบโรงนานะครับผม ตรงนี้มีบันไดปะคืออะไรวะ ใช่บันไดปะ เหมือนบันไดเลยอะ ไม่โอ้ใช่ใช่ใช่บันได ข้างบนเหมือนจะมีโอ้มีคนถือลูกโป่งด้วยขอลูกโป่งได้ปะอยากได้อะ <laughs> โอ้ช่างกล้าขอโทษขอโทษขอโทษ เราไม่ตั้งใจ โอเคเรามาส่องดูภัยพิบัติซิแถวนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับผมที่รอเราอยู่โอเคข้างบนมีปีนไอเขาเรียกว่าไงยุ้งฉางแล้วก็ ลงนาข้างนอกกับโอเคอยู่ในนี้ดีดีมากโอเคปลอดภัยแล้ว save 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 โอเคอุ้ยตกที่สูงไม่น่าเลยชิปเป่งแล้วชิปเป่งแล้วเลือดจะหมดแล้วเดี๋ยวขอขึ้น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 ก่อนขึ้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 นอย่าเพิ่งพัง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 ตอนนี้โอ้แม่เจ้าไม่ชีวิตของฉันจะหาไม่แล้ว ไม่น่าลงมาเลยไม่น่าไม่ไม่น่าเล่นเยอะเลย ดูเลือดสิดูเลือดดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันทางนี้จะตายแล้วคุณขาจะตายแล้ว อยู่มุมนี่แหละเราจะไม่ไปไหนแล้ว แม้วันมามากวันมาน้อยอย่ามองหน้าเราอย่างนั้นอย่ามองหน้าเราอย่างนั้นเราช่วยอะไรเธอไม่ได้เราช่วยตัวเองก่อนแล้วตอนนี้โอ้โหเริ่มพังอย่านะอย่าคิดจะพังตอนนี้อย่าคิดจะพังตอนนี้ อดทนไว้ดูหัวมันไปแล้วโอ้มันเริ่มดันมาแล้วดันดันสู้ใจสู้หรือเปล่าไหว ไหมบอกมา เลือดเหลือแค่นั้นเองอ่ะคือเราไปไหนไม่ได้จริงอ่ะไปคือตายแน่ๆชัวร์ โอ้โหโอเคนี่ปลอดภัยไว้อุ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าได้โปรดกราบกราบขอร้องฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอหวัดดีจ้ะ <laughs> อะไรจ๊ะอย่ามาเหยียบหัวเรานะ อย่าไม่ต้องโอ้มันเหยียบหัวเราบินไปข้างบนเฉยเลยอ่ะ รอดเหรอเนี่ยรอดเหรอ คนนี้เหลือเลือดนิดเดียวแล้วเนี่ยเกียร์จ๋า อยู่มุมอยู่มุมตายแล้วนะอยู่มุมอ๋อตายแล้วเหรออย่าอย่าไม่ไม่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้นิ่งไว้ alert นัดโตคุงนิ่งเข้าไว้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 จะรอดปะรอดรอดด้วยรอดด้วย รอดได้ไงวะงงมากเลยเท่าไหร่ตอนนี้เลือดเลือดแล้วนิดเดียวอ่ะ เราหลบไปฆ่าตัวตายเลยได้ไหมเนี่ย คือตอนนี้เลือดไม่เหลือจะอะไรแล้วอ่ะแต้มเราขึ้นไหมเนี่ยแต้มเราก็ไม่ขึ้นเอาวะลากดรถที่โหดร้ายได้ปะได้ <laughs> reset เลือดหน่อยเหอะเลือดสภาพนี้ไม่น่าจะไปด่านต่อไปรอด โอเคเกิดใหม่อ้าวไม่สภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยว โอเคลาคิดอีกรอบหนึ่งนะครับผม หนุกดีนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากแหละผมว่าเล่นไปเรื่อยๆนะผมโอเคเดี๋ยวนะคือเราไม่มีตัวละครเราไม่มี map ขึ้นอย่างนี้ ยี่สิบสี่โอเคคราวแล้วด่านนี้จะเป็นด่านที่ ลมพายุเข้ามาใช่ไหม อดทนไว้ <laughs> โอเคเลือดเริ่มใหม่เออเอ่อเลือด reset ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้น โอเคขึ้นมาเนี่ยและคูณวนขวาล่างขึ้นแต้มขึ้นถ้วยรางวัลแต่ผมอ่านไม่ทันนะขอโทษ ไม่สนใจอย่างอื่นนะผมตรงนี้มี ขึ้นไปข้างบนได้สุดๆอย่างนี้ได้เหรอ มันจะมีผมว่าผมจะได้ยินว่ามันมีไอ้นั่นอะน้ำอะเป็นแบบเหมือนกับว่า น้ำท่วมเดี๋ยวต้องหนีขึ้นที่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนั้นก็มีส่วนเป็นไปได้เราอยู่ตรงกลางๆไว้ดีสุดแล้วกลางๆนะครับผมจะมีทางเลือก คือถ้าเกิดว่าเราอยู่นี่แผ่นดินไหวชิบหายแล้วลงกันล่างด่วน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 แล้วเราจะลงไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือมันจะ มันจะกระเด็นไปทั่วซึ่งอยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยอยู่ข้างล่างก็จะไม่ปลอดภัยข้างบนมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ สูงอะมันจะสูงมันจะมันจะ นั่น <laughs> เละเลย ข้างบนมันโอเคเหรอเนี่ยมันเละได้ข้างบนเห็นนะข้างบนมันโคตรเละแหละ ลองซุ่มดู <laughs> ดูแต่ที่ไกลๆนะผมข้างบนมันเละมากอ่ะเนี่ยเดี๋ยวล้มแล้วเนี่ยล้มก็ก็เละอยู่ดีอ่ะก็ไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> ไปหมด ไปหมดเลยอ่ะไอ้หรอ ได้ของอ่ะโอ้ ยากอ่ะด่านนี้ยากมากอ่ะ โคตรยากอ่ะถ้าเกิดแผ่นดินไหวนี่โคตรยากอ่ะ โอ้เหลือใครวะเนี่ยเดี๋ยวนะโหเหลือคนเนี่ยคนเนี้ย โอ้เหลือสามสี่คนนะผม จะรอดไหมนี่ดวงชัดๆเลยเนี่ยต้องอยู่ที่ที่แบบโล่งๆครับผมโล่งๆเป็นหลักนะ โอเคเหลือมาสี่ห้าคนเฮ้ยโคตรเก่งอ่ะ เดี๋ยวดวงดีไม่แน่ใจ <laughs> สี่ห้าคนนะผม โอ้โหเออใช่ต้องอยู่ที่ที่โล่งๆนะครับผมแผ่นดินไหว <laughs> เป็นการรับรู้ภัยธรรมชาติที่เรียนรู้จากเกมได้ดีมาก <laughs> เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคนน่ะ เหลือห้าคนนะพยายามสู้กับเศษดินเศษหินที่สั่นไปสั่นมาอยู่นะผม น่าจะรอดเลยห้าคนเนี้ยผมว่ารอดแล้วแหละไม่มีใหญ่ๆแล้วแหละตอนนี้ใหญ่ๆมันไปหมดแล้วโอ้เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิมันมีเงาโอ้ข้างบนอ๋อโอเคโอเคสองยู โอเครอดกันหมดแล้วป่ะอุ้ยเดี๋ยวเหลือสี่คนนะโอ้โห เฮ้ยนับถือนับถือ ขนาดเรา reset เลือดใหม่นี่ยังตายเลย ชื่อเราไม่นี่ชื่อเราขึ้นแล้วสี่คะแนน <laughs> อนาถจัง เว้ยอนาถอย่างนี้เนี่ยสวัสดีและคุณคุง และคุณซ่ามีคนใช้ไปแล้วอ่ะเสียใจ ไอ้น้องนักคุณคุงแทนนะผมโอเคต่อไป party palace นะครับผมหรือว่า เอ่อหืมเป็นขบวนเหรอหรือว่างานปาร์ตี้อ๋อ เหมือนพวกงาน carnival อะไรอย่างงี้ปะ <laughs> เป็นแบบสวนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สวนสนุกนะครับผมซึ่งมีแท่นน้ำพุให้กระโดดเกาะเล่นอะไรอย่างงี้แล้วก็พวกเครื่องเล่น <laughs> เครื่องเล่นแบบพุ่งไปขบวนนะครับผม ปีนได้แล้วก็มีม้าหมุนนี่ม้าหมุนหรืออะไร What the ม้าหมุน ว้าวว้าวว้าว โอ้เล่น เล่นได้ด้วยเหรอเดี๋ยว จริงจังเลยวะเดี๋ยวนะเราว่าเราไม่รอดแน่ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคมีม้ามีม้าโยกเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ไวกิ้งนะผมม้าหมุน รูปปั้น เครื่องดีดตัวเองขึ้นไปสูงข้างบนแล้วก็บ้านเล็กๆหลายๆบ้านไฟไหม้โอเคไฟไหม้โอเคต้องดูจากจุดที่เริ่มต้นก่อนนะว่ามันเริ่มไหม้ที่ไหนกันแน่นะครับผม แล้วก็ออกห่างจากจุดนั้น กระจายวงกว้างตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่นี่โอเคเริ่มไหม้จาก ที่ขายฮอทดอกนะครับผมแล้วก็เริ่มกระจายตัวไปนะโอเคตรงนี้มีเอ๊ะอะไรวะ ไอ้นั่นที่ตีตัวตุ่นน่ะแล้วก็ไอ้ที่ตีเพื่อที่จะดูว่าทวิตถึงตรงยอดหรือเปล่าไม่รู้เรียกว่าอะไรกันแน่นะครับผมช่างมันเถอะเราต้องหนีเอาห่างจากจุดโหมันลามมาไกลจังวะลามมาเร็วอ่ะ เพราะว่ามันไหม้ข้างข้างนอกอ่ะไม่ไม่ตรงบริเวณตรงกลางนะผมแล้วก็โอเคมองข้างบนนี้ได้ เดี๋ยวนะคือพื้นมันเป็นพื้นพื้นขาวนี่ว่ะชิบหายแล้ว ชิบหาย พื้นขาวมันไม่ตามปะมันไม่ตามพื้นปะ เดี๋ยวนะทำไมตามพื้นนี่ชิปเป่งนั่นแหละเดี๋ยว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 พื้นมันเริ่มไล่มาแล้วพื้นนี่มันไล่มาแล้วพื้นมันไล่มาแล้ว อ๋ออ๋อลองหาทางหนีไปตรงกลางได้ปะถ้าพื้นมันไล่พื้นมันไล่มาจริงเว้ย พื้นมันไล่มาจริงเว้ย โอ้กรรม เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมอย่านะไม่ได้ถึงนี้ใช่ไหม ไม่ถึงนะ มันไม่ถึงพื้นหญ้านะ พื้นหญ้าไม่ควรถึงนะไม่ควรถึงนะ เดี๋ยวตรงตรงนั้นมันตรงนั้นรอดได้เหรอเดี๋ยวตรงนั้นรอดได้เหรอ เป็นไปได้อะคือนี่คนนี้อยู่ขอบอยู่ตรงนี้ตรงกลางกลางนี่รอดได้ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้กับตรงยอดคือยอดมันรอดอ่ะยอดมันรอดอ่ะ ดูเต้นเต้นได้เหรอกดอะไรเต้นไหมอยากรู้ รอดเฉยอ่ะรอด ซีม I am dancing on the top ยี่สิบสองแต้มครับผมสำหรับด่านนี้ เลิศ <laughs> รอดได้ไงวะ อยู่ตรงนั้นรอดได้ไงวะคือโคตรแปลกใจอ่ะอุ้ยอะไร อ๋อ กด power up ได้เพื่อทำให้มหันตภัยมันโหดร้ายอ๋อต้องใช้ตังค์ร้อยเพื่อเพิ่มความความโหดร้ายของมหันตภัยไม่มีตังค์ไงโอเคต่อไป Trailer Park สวน trailer เหรอ trailer อ๋อคือหมายถึงรถ trailer ใช่ไหมไอ้ trailer คันแรกอ๋อเป็นที่จอดรถ trailer ที่ด่านแรกที่เราเข้ามาสินะใช่ปะน่าใช่นะครับผมรถ trailer อ๋อพวกนี้รถ trailer เหรอรถ trailer คันหนึ่ง แล้วก็อีกหลายๆคันซึ่ง ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าไงฝนตกพายุเข้าแน่ๆเลยวะ บรรยากาศมุมมองงี้ ต้องเข้าบ้านสักบ้านหลังนึงละ จองหลังนี้นะ จองหลังนี้นะ <laughs> ยังไงมาแล้วมาแล้วพายุมาแล้วพายุเริ่มเข้าแล้วโอเคมีหีบสมบัติเหรอ ปีนได้ด้วยตรงนี้ มันจะไม่ขึ้นว่าเป็นไรนะตอนนี้แต่มันเท่าที่ดูก็เราจะรู้ว่าคืออะไร เอาชีวิตรอดในพายุ นะครับผมสวัสดีเกสสี่สี่ศูนย์แปด เอาชีวิตรอดได้กันนะ โอเคพายุ sandstorm พายุทรายนะครับผม หาที่กำบังเร็วเข้า ต้องดูดีๆว่าที่ไหนควรจะเป็นที่กำบังที่ดีสุดนะครับผมอันนี้เผื่อตรงจุดนี้มันจะพังนะ เราบอกไม่ได้ว่าที่ไหนกันแน่นะเจ้าเกสไหวไหมเนี่ย อยู่กับเราก่อนนะ เราเชื่อว่าเราทำได้นะต้องผ่าไปได้ต้องฝ่าไปได้เราเชื่อเรายังเชื่ออยู่ป่ะพวกนายยังเชื่ออยู่ในความเป็นจริงนี้หรือเปล่าว่าเราฝ่าไปได้ เกสจ๋าเกสสี่สี่ศูนย์แปดจ๋าเชื่อไหมเชื่อไหมเราเริ่มไม่แน่ใจแล้วเราเริ่มไม่แน่ใจได้แล้วเธอจ๋า สู้กับเราไหมเกสจ๋าอยู่ด้วยกันนะ คนอื่นเขาเป็นไงวะ คนอื่นเขาออกมาข้างนอกแล้ว คนอื่นเขาบอกว่าไม่นานร้อนเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้โอเคตรงนี้น่า safe เพราะว่ามันจุดตรงนี้มันไม่พังนะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้พังก็จบ <laughs> ก็วิ่งอ่ะแค่นั้นแหละนะครับผมสองคนอื่นได้ปะสองคนอื่นอ่ะอย่างสองคนอื่นอ่ะคนอื่นอยู่ไหนหมดเนี่ย ส่องไม่ได้แล้วว่าเป็นไงบ้างวะคนอื่นก็ตายหมดแล้ว เกตเกตไปไหนเกตไปแล้วเหรอ เกตไม่ไฟเหรอเราอยู่นี้เราอยู่ได้ที่นี่อยู่ได้นะที่นี่ปลอดภัยเกตเกตไปแล้วอ่ะสี่ศูนย์แปดไปแล้วอ่ะ เกมมีคนปิวแล้ว มันเห็นคนปิวได้อยากเห็นคนไทยบินได้โอเคนั้นมีคนอยู่ไม่มันรอดได้ไหม มันเบียดได้ไงอะ ปิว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 แล้วเริ่มปิวเริ่มปิวเริ่มปิวเริ่มกระจายตัวโอเค ไหวไหมนายจ๋าเราอยู่นี่มาเราได้นะมาเราได้นะ มีใครจะเข้ามาเราไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้โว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 ้ อยู่นี่แหละช่วยอยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหมโอเครอดเฉย โอ้โห โอเคได้ยี่สิบสามแต้มนะครับผม ไม่รู้มันคิดแต้มยังไงนะแต่ มันหนุกดี โอเคอ๋อซื้อลูกโป่งแปดสิบ แปดสิบ อาร์ เอส นะอะไรอย่างนี้ คะแนนผมเนี่ยเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเป็นหก มันคือจำนวนรอบที่ที่รอดใช่ไหมอ๋อ คือยิ่งเล่นนานมันคิดรอบละหนึ่งหนึ่งแต้มใช่ไหมโอเคโอเค get แล้ว ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวตัดเฉพาะช่วงฮาๆเลยนะน่าจะใช่ มาให้ดูกันนะผมไม่รู้มีกี่ map นะก็ลองเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ map ใหม่อะไรอย่างนี้แล้วกันนะจนกว่าไม่เจอจนกว่าจะไม่เจอนะครับผมคือเรามาเล่น ไวกิ้งกันดีกว่านะไวกิ้งไวกิ้งนี่ไวกิ้งหนุกจังเลยอ่ะท้องฟ้าก็รู้สึกว่ามันครึ้มๆไม่รู้นะว่าไหมเธอจ๋าว่าไหมบีม ท้องฟ้ามันครึ้มๆนะว่าไหม รู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไหลเร็วกันขนาดนั้นใจเย็นๆคนนั้นก็เจ็บเจ็บเจ็บเองนะไม่รู้เราไม่เกี่ยวนะ ตีตัวตุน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 ตีหน่อยตีหน่อยยี่ยี่ยี่ มาโชว์ของแข็งแรงกันหน่อยตึ๊บตึ๊บตึ๊บไฟ สายฟ้าอย่ายืนที่สูงสูง ก็ยังไม่ยืนสูงๆเลยเขาแค่เข้าไปข้างในนิดเดียวจะเข้าไปในตึกโดนฟ้าผ่ากระเด็นเชียโอ้โห โอ้โหโหดมากเลย เราชื่นชมโอ้โห ไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ในตึกก็ไม่รอดอ่ะถ้าเกิดผ่านอะไรขนาดเนี้ย โอ้ต้องอยู่ในนั้นต้องอยู่ในม้านั่งม้าโอ้นั่งม้าปลอดภัยนะนั่งม้าน่าจะรอดนะ แล้วบางคนอ๋อส่วนใหญ่นิ่งๆใช่ไหมนิ่งๆกันนิ่งๆกันคือมันจะไม่ไม่ผ่านจุดนิ่งๆเหรอ แล้วแต่ดวงปะ <laughs> นี่เราเดินไงเดินในกระจุยกระจายเลย ไม่แน่ใจอ่ะแต่เรากระเด็นไปแล้วอ่ะ คนอื่นอ๋อรู้สึกจะนิ่งกันนะนิ่งกันเลยอ่ะ โอ้ โหกระจายกระจุยกระจายมาก เพิ่งเคยเจอด่านนี้ครั้งแรกไงเพิ่งรู้ว่ามีด่าน พายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าอย่างนี้ด้วย คือตรงนั้นมันนิ่งเลยนิ่งกันเลยอ่ะ ไอ้ซอแอนเฮียเห็นตอนนี้มีมือด้วยอ่ะ มือใครเหรอมือเขาปะเนี่ยไม่แน่ใจ โอ้ในตึกก็ไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ คือม้าหมุนนี่รอดนี่ม้าหมุนมัน safe มากอะ ไม่เกิดอะไรขึ้นกับม้าหมุนเลยอ่ะ ปลอดภัยไร้กังวลมากโอ้โอเคไม่ปลอดภัยแล้ว เขาก็พูดแป๊บ โอ้เหลือห้าคน โอ้ด่านนี้ยากยากจริง แต่ก็หนุกดีนะมีด่านใหม่ๆเรื่อยๆโอเคยังไม่เจอไอ้ด่านที่ผมว่าพวกที่เห็นตัวอย่างก่อนเข้าเกมมันจะมีด่านเป็นน้ำท่วมอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็เดี๋ยวรอดูทีว่าจะเจอไหมนะครับผมโอเคต่อไป Sunny Race ด่าน <laughs> ลงนานตำนานนั่นลงนาที่เราหลบพายุฝนใช่ไหมใช่เลยด่านนี้เลย เอาไงดีรอบนอกก็ก็อืมดูก้อนเมฆสิครับ <laughs> มากมาอย่างนี้พายุฝนสักอย่างหนึ่งแน่ๆถ้าเกิดเป็นกรณีที่มาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ที่สูงกันดีกว่าผมว่า ขึ้นสูงแล้วก็ จริงๆผมว่าไม่สูงมันก็ไม่ดีนะ แต่เอาวะดูก่อนนะดูดีๆ โอเคพ่อหนุ่มมาดีจ้ะ พ่อหนุ่ม ดิมปู หัวเท่เชีย นายเท่มากเลยโอ้โหตรงนั้นสูงไปปะทางซ้ายอ่ะ ลงมาเถอะแม่ให้ภัยแล้วมันสูงเกินไป ท้องฟ้าพายุฝนมาอย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะข้างหลังมีใครเหมือนลอยขึ้นมามีใครลอยได้ด้วย What โอเคฝนกรด <laughs> อยู่ในที่ อยู่ในที่ร่มโอ้ฝนกรดขึ้นฟ้าโอ้มันทะลุ มันทะลุหลังคาได้ด้วย ลงข้างล่างก่อนเลยลงข้างล่างลงลงข้างล่างเดี๋ยวหลบหลบ มึงหลบ มึงหลบ <laughs> อย่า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 ลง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 โอเคลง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 โอ้โหโอเคโอเค ข้างล่างปลอดภัยสุดฝนก็มาทำลายดาดฟ้าเพราะฉะนั้นมันจะมันจะค่อยๆพังทลายลงมา ทีละช้าๆนะครับผม เราต้องอยู่บริเวณที่มันหลายๆชั้นซ้อนกันมันจะดีสุดเพราะว่า มันจะกัน ไม่ให้ สัตว์โดนได้นี่คนนั้นมันใครวะหรือมันไม่เกี่ยววะ อะไรเกาะกอบช้างอุ้ยเดี๋ยวหัวใครเนี่ยสวัสดีหัว ชื่ออะไรไอสักอย่างหนึ่งไอโตะวะเนี่ย ไอโตะไม่ขโมยเขียวๆนะระวังนะเขียวๆคือสิ่งที่เป็นฝนกรดโดนชาล้างแล้วตรงนี้โดนชาล้างแล้วว่ะชิปเป่งแล้ว โอ้โดนทับไม่ได้ด้วยชิปเป่งแล้ว ตอนนี้โอ้ยชิปเป่งแล้วเดี๋ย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 ว ไงดีดี มองดีๆมองดีๆมองข้างบนดีๆนะ ระวังนะเกตหกแปดศูนย์เก้าโอ้โห โหตรงนี้มันเสียวๆอ่ะคืออันนี้มันเขียวอ่ะ โอ้ยมันเริ่มมันเริ่มมานะมันเริ่มมาอยู่นี่แหละโอเค ประคองไว้ประคองตัวเองไว้ถ้าเกิดโชคดีอยู่บริเวณระหว่างไอ้สิ่งก่อสร้างที่ทับลงมาที่มีช่องว่างได้นี่คือจะรอดได้อะว้าอุ้ยเอ้ย รอด <laughs> รอด เกือบไปแล้วเว้ยล่ะ นี่เลยครับผมภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้น สภาพบ้าน ดูไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราหันมาปลูกป่ากันดีกว่านะครับผมแล้วก็อย่าไปทำให้โลกร้อนมากอะไรอย่างนี้อย่าใช้พลังงานเยอะอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นจะเกิดภัยธรรมชาติอย่างนี้ขึ้นได้แล้วก็ทำลายโลกของเราได้นะครับผมเป็นแง่คิดของเกมนี้นะครับผมแค่นั้นต่อไปด่านใหม่ Surf Central เกี่ยวข้องกับศูนย์กลางของการ surfboard นี่จะเกี่ยวข้องกับทะเลป่ะนี่อุ้ยทะเลชายหาดจริงด้วยเป็นเหมือนกับชายหาดเออฮะกับที่ surf เหรอ โอ้มีถ้าเกิดด่านนี้เป็นมีคลื่นมามีน้ำท่วมมานี่คงเหมาะมากเลยโอเคคนนี้ที่คนแรกที่เราเจอนี่นาโอเค ก็อยู่ที่สูงไหมโอ้พายุมางี้อยู่ที่สูงไว้ดีกว่าหลักๆผมว่านะ อย่าขวางดิขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนโอเคคือปีนขึ้นไปก่อนนะ โอเคนี่ไงเป็นกับบ้านพักต่างอากาศ <laughs> ไม่ใช่ละที่มีเซิร์ฟมากมายโอเคจะอยู่ในนี้แล้วก็รอให้พายุฝนเข้ามาถาโถมนะครับผม ดูเผื่อโอเคเกาะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวอย่าขวาง <laughs> เราขวางขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเป็นชายหาดข้างนอกเลยเดี๋ยว What the hell Stay clear the path อยู่ที่ที่ปลอดภัยใจเย็นหยุดก่อนหยุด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 กระจายหมดแล้ว โอ้โหผิดคาดมากๆเลยอยู่คือคือถ้าเราอยู่ในบ้านคือตายหมดตายหมู่โคตรตายเลยอยู่ไหนวะ คือคือแมปหาย I believe I can fly ผิดคาดอ่ะคือแบบตายเลยอ่ะอยู่บ้านนี่คือตายเลยอ่ะโอ้แต่อยู่ตรงกลางก็ไม่ไม่รอดนะคือบ้านหายไปซีกหนึ่งอะซีกที่เราอยู่อ่ะ โคตรโคตร คือแบบเราไม่ได้ดูจุดที่พายุมาพายุมาตรงที่เราอยู่พอดีเป๊ะอะ ไปเลยไปหมดเลย <laughs> สวยคือแบบ ภัยธรรมชาติสิ่งที่เรา รู้ไม่ไม่ไม่ได้ล่วงหน้าว่ามันจะมาทางไหน นะ <laughs> ครับผมก็เลยอย่างที่เห็นนะตายหากันหมด ฉันเสียใจโอ้โหเริ่มเริ่มมาตรงเริ่มมีคนหนี พยายามนิ่งไว้แต่นิ่งนานๆก็ไม่ได้นิ่งนานๆก็มาดีคือผมรู้แล้วว่าไอ้เขียวๆมันคือเป็นพื้นพื้นหลักก็คือมันจะไม่ไม่ไม่พังนะผมแต่ว่าพื้นสีอื่นเนี่ยมันจะโดนพังได้ โอเคก็เป็นแนวทางให้เราได้รู้ว่าจะทำไงต่อไปในด่านต่อไปนะครับผม พายุช่างโหดร้ายเหลือเกิน <laughs> มีคนผมหายด้วย เลิศแล้วเราโดนตั้งแต่เริ่มต้นนี่คือ เลวร้าย สวยมาก นะ โหรอดเยี่ยมกันนะเนี่ย ที่เราซวยปะเนี่ยไม่แน่ใจ เริ่มมาได้โดนแรงกลางพายุเลยไม่ทันได้เดินหนีอ่ะขึ้นมาพายุมาปั๊บโอ้ มาอยู่บนหัวเราเลย <laughs> ชื่อข้าโอเคเริ่มด่านกระตุด่านปาร์ตี้ใหม่ <coughs> พยายามเดาให้ได้ว่ามันจะเป็นอะไร เดาไม่ได้ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเดาผิดมันก็ก็ตายดี <coughs> โอเคอ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถเข็นไส้กรอกเป็นรถเข็นอะไรวะน่ะ ลูกบอลลูกชิ้นนะลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้น ลูกชิ้นปูย่างปูนึ่งอันนั้นอะไรวะเนี่ย ฟ้าฟ้าเมื่อกี้นิ่งๆได้ ไม่แน่ใจ เอามาดีเดี๋ยวเดี๋ยว มันสั่นอย่างนั้นคืออะไร ผมว่ารู้สึกไม่ดีว่ะรู้สึกมันจะดูดมันจะสั่นมันมันสั่นวะ ทำไมมันสั่นวะ ทำไมมันสั่นอ่ะเห็นไหววะเห็นไหววะ เฮ้มันสั่นว่ะคุณ มันสั่นมากอ่ะมันสั่นมากอ่ะ ท้องฟ้าไม่มีนะท้องฟ้ารอบนี้มันสดใสมาก ภูเขาไฟภูเขาไฟมา นั่นไงชัดเลย แล้วจะอยู่ไหนดีวะ ดูก่อนแล้วนะดูสถานการณ์ดีๆ โอเคขอเงยหน้าเงยเงยไงเดี๋ยวให้เห็นแผนที่อ่ะคือไม่เห็นแผนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคอึ๊บมามามา โอเคโอเคโอเคนะอยู่นี้ไว้ถ้าเกิดว่าบ้านเราโดนพังอะไรเราจะหนีมา สักแห่งหนึ่งในโลกใบนี้ โอ้ยอย่าอย่าอย่าขอดูรอบๆบ้านก่อน โอเคจุดนี้ข้างบนนี่ดูปลอดภัยนะถ้าเกิดไม่มาตรงกลางพอดีเป๊ะน่าจะรอดกันหมดตรงกลางๆ แล้วเกิดมาก็จบ โอเคเริ่มเริ่มพังแล้วตรงกลางเริ่มพังแล้วไม่รู้นะเราไม่เกี่ยวหรอกว่าตรงนี้ปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ห่างจากจุดก่อไฟพอสมควรนะครับผม น่าจะอุ๊ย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 เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเดินโอ้โห โอ้โหโว้โว้เริ่มแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว รู้สึกลางไม่ดีแล้วเฮ้ย ข้างบนจะปลอดภัยเว้ยข้างบนมัน safe มากเลยอะโอ้ยไม่ safe แล้วไม่ safe แล้ว ตายตายกันหมดแน่ๆเลยเอาไงดี แล้วม้าหมุนยังรอดเหรอเอ้ไม่ใช่ม้าหมุนไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ยยังรอดอ่ะไอ้ ไวกิ้งรอดอยู่เลยอ่ะโคตรโหดอ่ะ แล้วก็ safe นะตรงนี้เรา safe อยู่โอเค น้องส่องไว้น้องส่องไว้ส่องไว้ ปลอดภัยไม่มีก้อนไหนโผล่มาตรงนี้ safe อยู่แต่คนที่อยู่ดาดฟ้าพังหมดแล้วเละหมดแล้วโอเคไวกิ้งพังแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา safe อยู่ เรารอดแล้วเย้ โอเคครับผมก็ยังมีอีก part นะครับคือผมรู้สึกว่าอยากเล่นเกมนี้หลายๆ part นะจริงๆ part เนี้ยสำหรับ map เนี้ยหนุกดีอะนะครับผมก็ไว้ต่อกันใหม่คราวหน้ากับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Natural Disaster Survival นะครับผมจะเป็นยังไงในโหมดต่อไปจะเจออะไรอีกบ้างรับชมต่อได้ใน part หน้านะครับผมโอเควันนี้ก็ซีนทำนะครับไปละบ๊ายบาย สูงสุดของรูปปั้นแห่งนี้ <laughs> ปีนที่ปีนโอเคอยู่ตรงนี้ก็จ้องมอง ทุกๆคน ที่พยายามหนีตายสูน้ำนั่นไงนั่นไงที่ผมที่ผมบอกอยู่ มาแล้วขึ้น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 